สวัสดียามเช้าครับผม พาพี่น้อง ออกมาเลาะครับผม หาตัวนกเขาใหญ่ครับ นี่ครับมากับเซียนใหญ่เราครับผม เซียนแปม นกเขาใหญ่ประโคนชัยครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> ครับไม้ไม้ก็เป็นไม้ที่มา อ่าจากคลิปที่แล้วครับผมก็เคยมาหลายรอบครับผมไม้นี้ เป็นไม้ทุ่งนาครับผมฝั่งนี้ยังไม่เกี่ยวครับ ข้าวยังไม่สุกครับเริ่มสุกแล้ว ส่วนทางนี้เขาก็เกี่ยวไปแล้วครับผม โอ้ แดดร้อนเลยครับวันนี้ วันนี้ก็ เอานกมาคนละตัวครับผมเป็นนกฝึกทั้งคู่ครับ ของเซียนแปมนี่ ออก กี่ครั้งแล้วไม่รู้สามครั้งครับผมครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ส่วนผมครั้งที่สองครับผม เจ้าก๋วยเจ๋งครับผม <laughs> ได้ชื่อแล้วครับ วันนี้มีชื่อแล้วครับผมก๋วยเจ๋งครับฮะ เดี๋ยวลองดูครับผม ว่าจะขันหรือไม่ขันจะขึ้นบริเวณแถวนี้เหรอครับ นกป่าก็ไม่มีขันเลยสักตัว อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ก็ขึ้นไว้ตรงนี้ครับ ต้นนี้ นี่วันก่อนผมได้อยู่ต้นนี้ครับนี่ ได้ลูกนกครับ ไว้ทางนี้ครับ ส่วนเส้นแปมอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวรอลุ้นครับผม จะขันให้ไหมเนาะ <laughs> มาเอาบรรยากาศกันแล้วกันครับผม ขันไม่ขันไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกัน หลังจากที่ใส่ไม่ถึงประประมาณไม่ถึงสิบนาทีครับผม นกป่าเข้าร่วมแล้วครับตอนนี้ นกป่าเสียงเล็กๆครับ ตรงนู้นครับ คู่กันไปสองสามยก ยกมา เดี๋ยวรอลุ้นกันไปครับพี่น้องครับ เหยียบแล้วครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเลยครับผม มาทีสองสามตัวเลยครับ โอ้เถียงกันอยู่ประมาณ ไม่ถึงประมาณยี่สิบนาทีนี่เปล่าไม่ถึงหรอกครับผม นี่นกต่อครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนครับผมมันมี ตีตะไลบินจากหลังคานู่นมาต้นนี้ แล้วบินเข้ามา ต้นนี้แต่นกมัน ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนตัวไหนครับผมบินเยอะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูตัวก่อนนะครับผม โอ้ มาแล้วครับผมก๋วยเจ๋ง เออสุดยอด นี่ นั่นดิ้นตุบตับตุบตับเลย โอเคครับผมผมขออนุญาตเอานกลงก่อนครับ นี่ครับ เป็นลูกนกครับโอ้ นกกำลังเข้าเถียงกันครับผมเสียงเล็กสองตัวเลยครับเข้ามาเถียง แล้วก็มีเสียงกลาง บินมาจากฝั่งโน้นครับผมเข้ามาต้นนี้ตีตะไลเข้ามาต้นนี้ แล้วเห็นบินเข้ามาผมนึกว่าตัวนั้นครับผม แต่ไม่ใช่ครับผมนี่เป็นลูกนก ตายแล้ว โอ้ก๋วยเจ๋ง ประเดิมชื่อใหม่ครับผมก๋วยเจ๋ง นี่ครับ เต็มซองของเจ้าตัวมาแล้วครับผมก๋วยเจ๋ง เดี๋ยวขออนุญาตแกะนกก่อนครับผม เจอลูกนกชิงเหยียบก่อนอีกแล้วครับผม โอ้ รู้หมดเลยทีนี้ <laughs> เอาไม่เป็นไรครับผม ถือว่ามาแล้วผมเต็มแรก เดี๋ยวขอขึ้น ลองขึ้นดูอีกรอบครับผมเนาะ เผื่อมันจะเข้ามาครับผม <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตขึ้นนกต่อเลยครับผม เซียนแปมก็เดินไปเช็คนก ดูแล้วครับผม ตอนที่ผมกำลังไปเอานก ผมก็ ของเซียนแปมก็เข้าอยู่ครับ ก็เถียงกันสักพักแล้วก็เงียบเลยให้เซียนแปมเดินไปดู ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังไง เห็นจ้องจ้องมองมองอยู่ใต้ต้น เห็นเอาลงอยู่ครับมันติดอะไรหรือเปล่า เซียนแปมอยู่ฝั่งนู้นครับ เซียนใหญ่เรามาแล้ว ได้อะไรมา
ได้ลูกนกอีกแล้ว
ได้ลูกนกเหรอ
ตัวใหญ่เข้าคือลูกนกก็ติด
เออลูกนกชิงเหยียบอีกแล้วครับผมแม่ ไอ้พวกนี้
นี่ครับผม
เออนี่ครับ
บลุ่มเลย ลูกนกตัวนี้
อ่ะ เต็มแรกของ นกฝึกใช่ไหม
นกฝึกเจ้าอาทิตย์
เจ้าอะไรนะ
เจ้าอาทิตย์
เจ้าอาทิตย์อ่ะ มาแล้วผมเต็มแรกนกฝึกเซียนแปมครับ
มาแล้ว
เอา
นึกว่าได้สองกุ๊กนะครับผม ที่ไหนที่ไหนได้ครับผมลูกนก เนาะ
ผมเข้าไปแล้วครับ ฮะก็หมานคนละแต้มแล้วผมเช้านี้ ไม้แรกก็จัดเลยครับคนละแต้มอ่ะ สุดยอดครับผม นะเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อไปครับ ไม่รู้ว่ามีนกติดอีกหรือเปล่าครับผม ผมนั่งฟังแล้ว มันมีเสียงนกดิ้นยังไงไม่รู้ ใช่หรือเปล่า มีนกติดจริงๆด้วยครับผม ก๋วยเจ๋งจัดเต็มโซ่แล้วครับผมคอนเดิม อ้าวยังไงผมขอเอานกลงก่อนนะครับผม นี่ครับผมเฉลยตัวที่สองครับของเจ้าก๋วยเจ๋งครับ คอนเดิมครับผมวันนี้จัดให้สองแต้มเลย ก็ลูกนกครับ ปากเป็นซิวครับนี่ นะครับ ปากเป็นซิวครับลูกนก มันแต่ลูกนกเลยครับผมวันนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผม ก๋วยเจ๋งออกครั้งที่สองนี่ผ่านเลยครับ เล่นดีมากเลยครับผมวันนี้ เต็มที่สองคนเดิมครับ ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะ สี่โมงแล้วครับผม สี่โมงกว่าๆแล้วครับผมแดดร้อนแล้วครับ ก็ จะได้พากันกลับเลยแล้วกันครับผม เนาะ อ่ะยังไงก็เดี๋ยวรอเซียนเต็มก่อนครับผม นี่เซียนใหญ่เราเอานกลงแล้ว
พอแต่มันไม่ร้องครับผมไม่รู้ว่าถูกทางเทพ ตอนเดินไปดูตอนแรก ไม่ได้ดูด้วย
ถูกนกปลอดครับ ฮะมันมันครับผม
มันมัน
อ่ะ
นี่ครับผม
นี่ อันนี้ครับผมก็ติดอยู่นี่ครับผมตัวหนึ่งอ่ะ ก็แกะก่อนครับผมแล้วมาสรุปคลิปกันครับ นี่ครับ นกประโรด
นกปลดครับผมเอ้ยเกือบเกือบแล้วครับผม
แต้มสองของเซียนแปมครับ
นี่ครับผม
โอเคครับ
มัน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 
มาครับผมอ้าวก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเช่นเคยครับ
ปล่อยนะครับผม นี่ครับผม
อ่าไปแล้วครับอ่ะ โอเคครับผมก็มาสรุปคลิปกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ นี่ครับ สกอร์รวมสามแต้มครับผมลูกนกทั้งนั้นครับ เซียนแปมจัดมาหนึ่งครับผม เจ้า นกฝึกเจ้าอาทิตย์ของเซียนแปมครับ ผมเจ้าก๋วยเจ๋งครับโอ้ชื่อใหม่มันจริงๆครับผม <laughs> สองแต้มครับผม ลูกนกครับผม อ่า โอเคครับผมเดี๋ยว ผมจะให้เซียนแปมปล่อยนะครับผมเราไม่เอาครับ มีแต่ลูกนกครับ เซียนแปม ปล่อยเลยครับ อ่ะตัวแรกครับผม ปล่อยครับ
ปล่อยได้ครับผม
ตัวที่สองครับ
สองครับผม
ปล่อยครับ ตัวที่สามครับปล่อยครับผม
นี่ครับผม ปล่อยนะครับผม อ่ะ ไป
เมื่อยอยู่ครับ
เมื่อยอยู่ครับผม
อ่ะ
อ่ะไงก็นี่ครับผม
โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยครับผม เซียนแปมนกเขาใหญ่ประโคนชัยครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมช่อง YouTube ครับผม
สวัสดีครับผม
แล้วผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ